สวัสดีค่ะ วันนี้มาตำส้มตำมะม่วงนะคะ กับกุ้งสดนะคะไม่ใช่กุ้งสดนะคะ กุ้งลวก ขออภัยนะคะนี่กุ้งลวกนะคะ อันนี้ก็คือมะม่วงนะคะมะม่วงก็มาเราจะมาตำนะคะ ค่ะแบบง่ายๆเลยนะจ๊ะนี่เราใส่มะม่วงเลยนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ยำนะคะเราตำมะม่วงนี่เขาบอกว่าเปรี้ยวถ้าไม่เปรี้ยวเราก็จะเติมน้ำมะนาวถ้าเปรี้ยวเราจะไม่เติมเพราะเดี๋ยวกลัวจะเปรี้ยวมากนะคะ กลัวเปรี้ยวมากนะคะ อันนี้ก็จะมีนะคะ พริกนะคะ พริกกระเทียมน้ำปลาร้าน้ำปลารสนัวผงนัวเลยนะคะ นี่นะคะ อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเราดูกันเองเนาะ นี่ค่ะพริกประมาณ7 เม็ดนะคะเราใส่กุ้งลวกนะคะ กุ้งลวกลงไปเลยจ้า กุ้งลวก กลืนน้ำลายแล้วนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าเผ็ดไหม แล้วก็ใส่นี่นะคะ มะเขือ ไม่มะเขือค่ะมะเขือเทศถูกแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศไปด้วย ค่ะ เราจะชิมก่อนนะคะถ้ามะม่วงบอกมะม่วงเปรี้ยวถ้าเปรี้ยวเราคงไม่ใส่น้ำมะนาวนะเพราะว่า เปรี้ยวมันจะเปรี้ยวมากค่ะมันเปรี้ยวมากเลย มันก็จะเปรี้ยวมากนะเปิดไฟหน่อยนะคะลืมเปิด นี่นะคะ ชอบกินมะเขือนะคะมันมีประโยชน์นะคะ มะเขือเทศมีประโยชน์มาก ลองชิมมะม่วงก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่เปรี้ยวเราก็จะเติมน้ำมะนาวไปแล้วกัน นี่ค่ะ นัวนะคะอร่อย เราก็เติม คิดว่ามะม่วงเปรี้ยวแล้วค่ะไม่ต้องเติมน้ำมะนาวเลย เติมน้ำปลาร้าอย่างเดียว มะม่วงเปรี้ยวแล้ว เพราะมะม่วงเปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดๆ ตอนนั้นซื้อมะม่วงมันมาตำไม่มันก็ไม่อร่อยอะนะ มันไม่เปรี้ยว เติมน้ำนิดนึงนะคะ น้ำชากาแฟไม่ใช่นะคะพูดเล่น น้ำเปล่าใส่นิดเดียว อันนี้เราจะไม่มีผักนะคะเพราะเราไม่ได้เตรียมผัก ขอชิมอีกนิดเรียกว่าอร่อยไหม อร่อย อร่อยมากค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว กินง่ายๆ ค่ะเอาที่ตักก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ส้มตำมะม่วงกุ้ง แซ่บๆนะคะ เดี๋ยวเราตักนี่ก่อนนะคะ นี่ถ้ามีกุ้งนะกุ้งตัวใหญ่เอามาลวก เพราะว่ากินของดิบไม่ได้นะคะ เพราะว่าของเรามีโรคประจำตัวนะคะ หมอห้ามสั่งกินของดิบ เพราะว่าจะกลัวติดเชื้อค่ะ เราก็เลยต้องทำแบบสุกๆนะคะ เห็นเขากินเราดูได้แต่เรากินไม่ได้ รักสุขภาพก่อนค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มตำมะม่วงนะคะ จะอร่อยแค่ไหนก็เปิดกล้องอีกนิดนึงนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปแนะนำนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กลืนน้ำลายค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ